สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบๆกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบๆกันมื้อนี้อนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อค่ะ พามาปล่อยปลานาเขียงจ้ะอยู่ตลาด ทุกครั้งเนาะค่ะสาวบ้านนาถ้ามีโชคจะปล่อยปลา นาเขียงจังซี่ล่ะจ้ะเสริมดวงแล้วก็ทำบุญเล็กๆน้อยๆ ให้อาหารหมาแมวจรจัดหรือว่า อ่าบุญต่างๆแล้วแต่สถานการณ์สิให้เฮ็ดจ้ะ อนุโมทนาเอาเด้อค่ะก็ขอให้บุญส่วนนี้ ถึง เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน บอกตัวได้ก็ขอให้ถึกให้ดุลให้บุญหนุนนำ จ้ะ โชคมัน คลิปนี้นะคะสาวนามีตัวเลขจากมาดามสวีเดน มาฝากพี่ตอนน้องโอ้ เอฟ ซี ขอมาหลายพี่น้องจ้า สาวนาก็เลยโทรทักทายเพิ่นไปเนาะ ก็ได้เลขมาฝากพี่ตอนน้องแต่เป็นตัวเลขแนวทางเลขวิ่งไปก่อนกับเลขดับบนล่าง ค่ะ เอาให้เพิ่นชัวร์ก่อนจักหน่อยเนาะ เอฟ ซี จ๋า แต่ว่าตัวเลขดับประหยัดต้นทุนเพิ่นปล่อยมาแล้วล่ะจ้ะ รอตั้งแต่เลขจับคู่บนล่าง ย้ำเด้อค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นสูตรหวยคำนวณทางมาดามสวีเดนเพิ่นก็เป็นสูตรหวยคำนวณจ้ะ เลขดับนั้นมันดับอยู่หลายงวดติดจากสิหลุดงวดใดก็พิจารณาดีๆเด้อค่ะ คันผู้ใดได้เด็ดได้ดีได้ดังก็ ลงทุนได้จ้ะ ผู้ใดโชคผู้ใดมันเพิ่นก็ดีใจนำผู้ใดบ่โชคบ่มันก็บ่เป็นหยังสู้ต่อจ้ะ ทุกอย่างแล้วก็ดวงค่ะสามนาก็โชคมันอยู่พี่น้อง แต่บ่ได้หลายปานใดดอกเพราะเป็นเลขตามเนาะเลขฝันงวดก่อนพุ่นมาตามงวดนี้ งวดก่อนคันออกก็โอ้ ได้หอบเงินหลายเติบจ้ะพี่น้องค่ะ มันผัดมาออกงวดนี้อ้าวบ่เป็นหยังดวงมีส่ำนี้ ว่าถ้าถืกน้อยถืกหลายก็ดีใจเบิดพี่น้องเงินเทวดาเนาะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็น สาบนามีคลิปเสียงทางมาดามสวีเดนมาฝากพี่ตอนน้องพร้อม แล้วก็เดี๋ยวจะทวนตัวเลขแล้วก็ใส่เบิ่งตัวเลขงวดเก่าพร้อมว่าของเพิ่นไปจังใดมาจังใดเข้าจังใดดับไปมาจังใด งวดนี้เขาว่าสัญจรค่ะหนึ่งมีนาหกเก้า สัญจรทั้งสุราษฎร์เด้อพี่น้องค่ะ สัญจรกะบ่ยานดอกเนาะ คันว่าดวงเฮาดีจังไดก็สู้ได้จ้ะ เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปฟังเสียงทางมาดามสวีเดนว่าเพิ่นฝากพี่ตอนน้องในงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าได้ตัวใดแน่ไปฟังพร้อมๆกันจ้า
ค่ะ เออ
ฮัลโหล
นอนกำลังตื่นกำลังตื่นกำลังกินกาแฟ
โอ้กำลังตื่นเวลาบ่บ่ตรงกันเนาะ
เออพ้นจะสามโมงพอดี
โอ้ค่ะ โอ้ย เอฟ ซี ถามมาหลายเลขดับเทิงตัวเลขหน้าลงทุนถามมาหลายทายมาว่าเป็นจั่งใดแน่น้อตื่นไปน้อซั่นดอก
เออ มีคนใดนั่งบอล่ะ
คิดว่ามีอยู่เดะเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาหลายอะจักบ่รู้คือกันก็สิหมานอยู่ดอกคิดว่าเอฟ
อืม
ซี สิหมานอยู่ดอกเพราะว่าฟันให้แข็งๆเนาะตัวเลขหน้าลงทุนก็สามสามหกแข็งๆเนาะสามหกเม็ดเดียวบุญก็ได้
เนาะสามหกสามเจ็ดเองบอกกลับเอากับโบแมนดอก
แม่น จ้า แล้วบัดนี้เลขล่างก็แม่นคักวิ่งไปที่เจ็ดแหมแต่ว่าจับคู่พลาด
เออ เออ
อืม
เขาเอาอะไรเลขวิ่งไปเลยบ่นี่
จ้าเอาให้เลขวิ่งกับเลขดับมาก่อนก็ได้คันแม่นว่าจั่งใดก็ได้เราค่อยจับคู่ให้
เออ เลขวิ่งข้างบนหนึ่ง
วิ่งเดี๋ยวเด้อวิ่งบนหนึ่งจ้ะ
เออ วิ่งล่างสี่
วิ่งล่างสี่จ้ะ
เลขดับข้างบนเลขเก้า
ดับบนเก้า
อืม ดับล่างเจ็ด
ดับล่างเจ็ด
เออ เอาแค่นั้นไปก่อน
จ้าโอ้งวดนี้ดับมีตัวเดียวเป็นบ่บนไปที่เก้าล่างไปที่เจ็ด
เออคันจะให้เจ้าสี่สองอีกอ่ะก็สิเป็นเลขเจ็ดจังสี่นะ
โอ้ย่านมันเป็นเด่นชนดับบ่
เออละข้างบนนะเลขคันเป็นตัวที่สองกับเจ็ดอีกตัวหนึ่งเลขดับ
อ๋ออ่าดับบนล่างนี่ ดับไปที่เจ็ดแม่นบ่
เออ
เดี๋ยวเด้อดับบนเก้ากับเจ็ดดับล่างเจ็ดเม็ดเดียว
เออ
อืมค่ะ เพิ่นถาม
อันที่อันอันที่เจ็ดข้างบนนี่เอามาแทนสูตรสูตรที่ให้เลขสองดับเมื่อกี้นะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เลขสองดับข้างบนน่ะ
จ้า
เออเที่ยวนี้มันได้เจ็ด
จ้าแต่ว่าเลขดับนี่สุดยอดเนาะประหยัดต้นทุนได้เยอะอีหลีจ้ะ
เออ อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็เอาไปประหยัดต้นทุนล่ะ
สองสองแปดเจ็ดหยังก็เข้าเบิดได้ระดับเมื่อกี้เนาะ
แม่นค่ะ ดับอยู่สามตัวพู้นน่ะ ดับบนสาวนาคิดว่าโอ้อยู่บ่น้ออยู่อยู่อีหลีค่ะ
อืมย่านบ่อยู่ว่าสัตว์สี่แม่นไหม
อืม แม่นค่ะ เพราะว่าสี่ค่อนข้างดังงวดว่างหั้นน่ะ ก็เลยย้านบ่อยู่ แต่ก็อยู่หลายเนาะ
เออ เออ อันได้ได้กับหลานนั่นสามร้อยห้าสิบ
โอ้คักอยู่ตั่วนี่ จ้า
เออ
ดวงดีเนาะ คนเฮ็ดก็ได้
เหตุไปมันบ่มาในสูตรเนาะก็ว่ามันดับตัวบัดนี้ก็มาได้ดับอีก
จ้ะ
อืม
จ้าคือดับเก้ากับดับเจ็ดนี่ดับบนดับสนิทเลย ดับล่างนี่ดับเจ็ดดับดับทุกหลักเนาะ
เออ เออ
จ้า ค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาหกเก้ามาดามสวีเดนเพิ่นให้มาชุดวิ่งคอนเดอร์พี่น้องจ๋าวิ่งบนฟันไปที่หนึ่งวิ่งล่างฟันไปที่สี่จ้ะรอจับคู่สำหรับเลขดับ ดับบนดับไปที่เก้ากับเจ็ดดับทุกหลัก ดับล่างดับเจ็ดเม็ดเดียวค่ะ เพิ่นปล่อยมาแบบนี้รอจับคู่งวดว่างหันจ้ะนี่ เลขเพิ่นเข้าไปที่สามหกหกสามวิ่งสามล่างวิ่งไปที่เจ็ดเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดได้ว่าจับคู่พลาด ดับอมตะสายแข็งดับอยู่บนล่าง หลายงวดติดแล้วค่ะเลขดับเพิ่นนี่ แล้วค่ะโค้งสุดท้ายพี่น้องค่ะ เพิ่นฟันให้เม็ดเดียวสามสามหกสี่สามหกเขาออกห้าหกสามเสียดายหลายโอ้พี่น้องค่ะ เอาตามต่อเด้อค่ะ เอฟ ซี ขอมาหลาย คลิปนี้สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกตัวเลขเพิ่นมาฝากพี่ตอนน้องกะให้เพิ่นใจเย็นๆเฮ็ดก่อนพี่น้องจ้าเนาะค่ะอ่างวดนี้สัญจรเด้อค่ะ พิจารณาดีๆจักสิดับอยู่บ่อยู่กะนั่นล่ะค่ะเพิ่นดับหลายงวดติดแล้ว มันก็เป็นสูตรหวยคำนวณเลขดับเนาะแล้วก็สูตรหวยคำนวณเลขหน้าลงทุน พิจารณาเบิ่งคลิปหน้าจอเอาจ้า อย่าลืมเด้อ เอฟ ซี จ้าฟังจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็นคลิปก็ลงทุกมือมือละคลิปสองคลิปสามคลิปจ้ะค่ะเอายินดีนำผู้ใดโชคผู้ใดมานำมาดามสวีเดนค่ะอนุโมทนาบุญเด้อขอให้บุญกุศลที่สาวบ้านนาปล่อยปลานาเคียงนี่หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย เอฟ ซี แฟนช่องสู่กูสู่คุณให้บุญหนุนนำรวยๆเฮงๆคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า